จริงๆแล้วสหรัฐกับจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เรียกค่อนข้างซับซ้อนเนาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับมันมีความหมายทางการเมืองเยอะเศรษฐกิจจีนค่อนข้างจะเรียกว่าซบเซานะฮะตอนนี้คนจีนบอกว่าการซื้อบ้านเป็นการลงทุนที่เลวที่สุดใครอยากเจ๊งให้ไปซื้อบ้านสงครามเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่ว่าสหรัฐจะนำเสมอไปทุกเรื่องนะฮะตอนนี้ในประเทศจีนเองเนี่ยผลิตรถยนต์ส่งออกนะประมาณ4ล้านคันกำลังผลิตเขาประมาณสัก26ล้านคันนะทั่วประเทศแต่ส่งออก4ล้านคันเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วในการส่งออก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นประเด็นนี้ก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่ามีข่าวออกมาว่า Fitch Rating อาจจะเริ่มคิดแล้วว่าจะพิจารณาลดอันดับของประเทศจีนลงมาจากตอนนี้อยู่ที่ A บวกอยู่ อันนี้นี่มันถือว่าเป็นการสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือของฝั่งของจีนที่มันลดลงไหมคะ หรือว่าจริงๆแล้วมันสะท้อนถึงมิติไหนที่มีนัยสำคัญน่าคุยกันบ้างคะ
ครับพอดีมุมมองของผมในเรื่องของจีนตอนนี้เศรษฐกิจจีนค่อนข้างจะเรียกว่าซบเซานะฮะตัวเลขติดส่งออกนี่ติดลบเยอะเลยแล้วก็ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขายไม่ค่อยออกนะฮะฉะนั้น2อย่างนี้มันจะดึง ศักยภาพของจีนลงมาแต่ว่าไอ้ที่ว่าแย่ๆเนี่ยมันไม่แย่จริงเท่าไหร่หรอกครับมันแย่นิดหน่อยเองนะในส่วนของไตรมาส2เนี่ยมันค่อนข้างจะลงนะฮะฉะนั้นไตรมาส3ก็จะมีไทยทีท่าว่าจะลงอีกฉะนั้นติดลบเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับในเรื่องของตัวเลขนะฮะแต่ว่ามันก็คงไม่หนี 5% นะฮะ 5% ของการเจริญเติบโตทาง GDP คราวนี้เราก็เลยมามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือว่าความเชื่อมั่นครับความเชื่อมั่นในการลงทุนนี้มันไม่มีฉะนั้นการลงทุนจะเกิดขึ้นได้ที่ความเชื่อมั่นเมื่อที่คุณกระแตถามผมเรื่องการลงทุนมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการกระตุ้นนะฮะนี่การกระตุ้นของรัฐบาลเนี่ยผมมองว่าเขามีแผนว่าปีหน้าจะกระตุ้นนะครับที่แผนระยะยาวเขาเนี่ยมีปีหน้านะครับมีเยอะเลยแต่ปีนี้ผมยังไม่เห็นเลยฮะว่าจะมีแผนอะไรที่เป็นรูปธรรมซึ่งล่าสุดก็คือการลดดอกเบี้ยนะฮะเป็นแผนการเงินที่เขาลดดอกเบี้ยมา 0.25 มั้งฮะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันช่วยกระตุ้นหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่สำคัญที่เราต้องมาคิดว่าการลดดอกเบี้ยมันจะช่วยกระตุ้นความต้องการไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยการ domestic demand ของจีนก็ไม่ได้ลดลงนะครับเพียงแต่ว่าส่งออกมันแย่นะฮะส่งออกนี่กับสหรัฐนี่ลดไปถึงลบ 25% นะฮะแต่ส่วนของ ภาพรวมก็ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตัวติดลบตัวไอ้ส่งออกนี่แหละทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจจีนมันไม่ค่อยดีและประกอบกับเรื่องการคาดหวังสูงนะฮะคนจีนคาดหวังว่าจะมีเศรษฐกิจที่ดีในไตรมาส 3 4 นะฮะแต่มันก็ไม่ดีฉะนั้นก็เลยมีความผิดหวังแล้วก็มีความคาดหวังที่สูงเกินไปนะฮะซึ่ง 5.5 นี่อาจจะเป็นไปไม่ได้ในปีนี้ก็อาจจะเหลือสัก 5 แต่จริงๆแล้วผมว่ามันก็จะยากอยู่เพราะว่าการแผนการพวกนี้มันต้องใช้เงินเยอะฉะนั้นการกระตุ้นอย่างยกอย่างเช่นการกระตุ้นเรื่อง EV เนี่ยก็จะเริ่มกระตุ้นเมื่อ1มกราคมปี 2567 นะฮะที่จะเริ่มมีมาตรการช่วยเหลือคันละ 100,000 บาทโดยประมาณนะ 20,000 หยวนอะไรประมาณนี้ซึ่งจะเริ่มปีหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีการกระตุ้น demand ของ EV มาอีกครั้งหนึ่งเพราะหลังจากที่หยุดไปตั้งบานสักปีแล้วมั้งฮะเนี่ยที่ไม่ได้กระตุ้นหมายความว่าใครซื้อ EV ช่วงนี้จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของส่วนลดนะครับจะเป็นเริ่มปีหน้าไปก็ประมาณนี้ครับภาพรวม
ทางฝั่งของจีนนะคะ เขายังน่าจะคงการเติบโตไว้ที่ 5% แสดงว่า domestic เขาต้องดีมากๆเลยนะคะ เขาส่งออกเขาติดลบ 25 เลยนะคะ
ครับ ติดลบ10กว่าครับแต่ว่าเฉพาะอเมริกาลบ 25ภาพรวมก็ยังดีอยู่นะครับภาพรวมเรามองตัว
อ๋อ
PMI เขายังดีอยู่นะครับภาพรวมเขาคือดีกว่าเศรษฐกิจจีนดีกว่าสหรัฐดีกว่ายุโรปดีกว่าทุกประเทศแหละครับดีกว่าญี่ปุ่น <laughs> ดีกว่าทุกประเทศแหละครับPMI เขาอยู่ประมาณ50นะฮะแต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยตกประมาณ40กว่าเท่านั้นเองอ่ะ40 46อย่างเยอรมันอยู่ที่38เองอ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็เราเห็นภาพว่าเขาไม่ได้แย่ขนาดที่ว่าภาพออกมาแล้วครับทีแต่มันไม่ค่อยดี เท่านั้นเอง
ถ้าเรามองแบบนี้แล้วแสดงว่าสิ่งที่เราอยากจะเห็นจากทางฝั่งของจีนคือความเชื่อมั่นที่กลับมามากขึ้นแต่พอโดนกรณีของฟิชแบบนี้ไปอะค่ะความเชื่อมั่นมันจะกลับมาได้ไหมคะคุณธานี
จริงๆผมคิดว่าคนจีนเองเนี่ยมันมี3ประการเนาะที่ปัญหาตอนนี้คือเอกชนไม่กล้าเสี่ยงลงทุนเนาะรัฐวิสาหกิจก็ไม่กล้าจะลงทุนเนาะต่างชาติก็ไม่มาลงทุนเนาะ3อย่างเนี่ยมันเป็นสนามหวั่นไหวเลย3เด้งเลยที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่าเหตุผลก็คือสีจิ้นผิงได้ออกนโยบายหลายๆอย่างที่เป็นนโยบายที่ให้เอกชนเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ต่างชาติกลัวนะฮะซึ่งคราวนี้ก็ได้ออกมาตรการหลายๆอย่างขึ้นมาที่แก้ไขปัญหาตัวนี้ไปบ้างแล้วนะฮะแต่สิ่งสำคัญตอนนี้คือที่ไม่เชื่อมั่นอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคืออสังหาริมทรัพย์จีนนี่มีโอกาสที่จะล้มหรือว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาค่อนข้างสูงเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเอเวอร์แกนหรือไม่ว่าครันที่เนี่ยที่โดนลักษณะว่าเบี้ยวหนี้เนี่ยสองบริษัทนี่บริษัทอันดับ1อันดับ2เนี่ยมันก็จะทำให้ความเชื่อมั่นมันหายไปตรงนี้ว่าอสังหาริมทรัพย์จีนจะต้องมีการล้มกันอีกหลายหลายยกนะฮะฉะนั้นตัวนี้แหละเป็นตัวหลักเลยฮะที่ทำให้เศรษฐกิจจีนแย่ในช่วงที่ผ่านมาคนไม่ซื้อบ้านแล้วก็บ้านไม่ขึ้นราคาตอนนี้คนจีนบอกว่าการซื้อบ้านเป็นการลงทุนที่เลวที่สุดถ้าอยากเจ๊งให้ไปซื้อบ้าน
อืม
<laughs> เขาบอกอย่างนั้นฮะทั้งที่มันผิดกับสมัยก่อนเลยสมัยก่อนนี่การลงทุนที่ถือกับการซื้อบ้านเพราะว่าบ้านมันขึ้นราคาหลายเท่านะฮะตอนนี้มันมีแต่ลงลงลงนะฮะแล้วก็คนที่ผ่อนบ้านก็ไม่ผ่อนบ้านนะฮะเหมือนบริษัทที่อย่างยกกับคลัตที่เนี่ยเขาต้องส่งมอบ 70,000 ยูนิตเนี่ยเขาก็ส่งไม่ได้นะฮะพอส่งไม่ได้ปุ๊บคนก็ยิ่งตกใจใหญ่ทำไมบริษัทใหญ่ขนาดนี้ยังส่งบ้านไม่ได้ตามสัญญาก็เลยทำให้มันมีความเชื่อมั่นหายไปดังนั้นการซื้อบ้านในประเทศจีนก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคอันใหญ่ที่รัฐบาลจีนแก้ปัญหาไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเขาแก้เนี่ยเขาก็คือไปอุ้มเข้าไปอุ้มเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่ารัฐบาลก็ไปเจ๊งด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยเนี่ยแล้วก็มีปัญหาลุกลามในเรื่องการเงินอย่างผู้ว่าการธนาคารเองก็มีปัญหานะฮะว่าที่โดนปลดออกไปก็เพราะเหตุผลที่ว่าแก้ปัญหาอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้แล้วครับแล้วมันมีหนี้เน่ามากมายในระบบรัฐวิสาหกิจจีนนะครับรัฐวิสาหกิจจีนเนี่ยอาศัยความเติบโตจากอสังหาริมทรัพย์ครับถ้าอสังหาริมทรัพย์ไม่เติบโตปุ๊บนี่เขาจะไม่มีเงินมาจ่ายฉะนั้นเขาไม่มีเงินมาจ่ายเขาตัวเลขเขาจะแดงเขาจะติดลบฉะนั้นมันก็เลยลามไปที่ รัฐวิสาหกิจหรือว่าลามไปที่รัฐบาลท้องถิ่นนะฮะรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเขาใช้เงินประมาณ 40% จากอสังหาริมทรัพย์ครับอสังหาริมทรัพย์ใช้เงินยังไงก็ใช้วิธีการที่ว่าเอาที่ดินครับที่เป็นที่ดินสาธารณะเนี่ยมาประมูลแล้วก็เอาเงินเข้ามาในการที่เป็นค่าธรรมเนียมในการประมูลเนี่ยฮะเข้ามาเป็นงบประมาณในการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆตอนนี้มันหายไปเลยครับไอโครงการแบบนี้หายไปเลยเพราะว่ามันไม่มีการเติบโตไงฮะพอไม่มีการเติบโตพวกรัฐบาลท้องถิ่นก็เจ๊งไงครับพอเจ๊งปุ๊บรัฐบาลใหญ่ก็ต้องไปอุ้มนะพอไปอุ้มปุ๊บมันก็ทำให้เกิดโดมิโนขึ้นมาว่าจ่ายไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายไม่ได้มันปัญหามันหนักกว่าที่คิดมากนะครับคือมันไม่ปัญหาเฉพาะอสังหาริมทรัพย์มันจะลามไปทุก supply chain เลยไม่ว่าจะเป็น ความต้องการอื่นๆวัสดุ ก่อสร้างฮะหรือแม้กระทั่งความต้องการในการกู้เงินธนาคารก็เก็บเงินไม่ได้นะมันก็เลยลุกลามไปใหญ่ก็คิดว่าฟองสบู่ตัวนี้ใหญ่มากก็อาจจะทำให้ปัญหาความเชื่อมั่นมันยากที่จะยังไงก็ผมว่ายากมากครับตอนนี้โจทย์แต่ว่าในมองในแง่ภาพรวมนะฮะถ้ามองในแง่ภาพรวมว่าถ้าเกิดทางจีนเองเนี่ยถ้าอยากจะแก้ปัญหาตัวนี้เขาก็ต้องแก้ปัญหาตัวการลงทุนโดยภาครัฐไม่มีทางเลือกทางอื่นตอนนี้นะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันจำเป็นต้องมีนะซึ่งเขาวางโครงการไว้แล้วนะว่าปีหน้าทุกอย่างมันเริ่มปีหน้าหมด
ค่ะ อืม
<laughs> คือปีหน้าเขาจะเพิ่มวงเงินลงทุนเรื่องรถไฟความเร็วสูงกับเรื่องทางด่วนนะซึ่งตอนนี้ก็มีแผนว่าจะเพิ่มอีกปีหน้าอีก 15,000 กิโลเรื่องโครงสร้างเรื่องรถไฟความเร็วสูงแล้วก็ทางด่วนอีก 30,000 กิโลตัวนี้ก็เป็นลงทุนภาครัฐที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับแม้กระทั่งโครงการต่างๆที่การเปลี่ยนจาก service จาก production base กลายเป็น service base ของจีนซึ่ง service เนี่ยเขา
สวัสดีค่ะบริการ
ค่อนข้างต่ำอะไรประมาณนี้แหละครับจะสร้างความเชื่อมั่นได้
ค่ะ ภาคอสังหาถือเป็นปัญหาใหญ่สุดภายในของจีนหรือเปล่าคะมุมมองคุณธานี
อ๋อแน่นอนครับปัญหาใหญ่สุดแน่นอนครับเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบ้านที่จะราคาขึ้นครับเพราะบ้านมันไม่ขึ้นราคาคนก็ไม่อยากซื้อเพราะไม่อยากซื้อมันก็เกิดปัญหาคือมีแต่คนขายใช่ไหมมันก็ทำให้ซบเซาโดยปริยายครับแล้วก็อัตราคนความมีบ้านของคนจีนก็เริ่มอิ่มตัวจะสังเกตว่ามันมีบ้านร้างฮะเมืองผีฮะที่เขาเรียกกุ้ยเฉิงฮะเยอะมากมายเลยในประเทศจีนเพราะ
อืม แน่นอน
supply มันมากกว่า demand นะครับมันแก้ยากมากครับ
อืม
ต้องค่อยๆแก้ไปอาจจะสัก 10 ปี
โอเค สหรัฐจีนตอนนี้ยังไงดีคะคุณธานี
จริงแล้วสหรัฐกับจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เรียกค่อนข้างซับซ้อนเนาะช่วงหลังๆเนี่ยจะสังเกตดูจะมีผู้นำของสหรัฐในระดับรัฐมนตรีไปเยี่ยมหลายท่านเนาะไม่ว่าจะไปบลิงเคนนะว่าเยเลนนะฮะแล้วก็จะมีทางคิสซิงเจอร์นะฮะแล้วก็มีบิลเกตมีอะไรหลายๆคนเข้าไปเยี่ยมเพราะเหตุผลก็คือว่าความซับซ้อนของความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะฮะมันมีความหมายทางการเมืองเยอะนะฮะซึ่งได้เคยคุยกับคุณคริสไว้ว่าในการที่จีนกับสหรัฐมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีและความสัมพันธ์ที่ดีกลับไปกลับมาเนี่ยมันเพราะเหตุผลก็คือว่าไม่สามารถแยก supply chain ออกจากกันได้แน่นอนคราวนี้ไอ้ช่วงที่เกิดขึ้นตอนนี้ความสัมพันธ์จีนสหรัฐเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะฮะว่าเรามองว่าเขาทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรนะฮะในส่วนของการเมืองก็คือโจไบเดนต้องการในสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจที่ดีโดยการทำให้จีนกับสหรัฐมีความสัมพันธ์ที่ดีก่อนแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวพันธบัตรสหรัฐซึ่งอาจจะต้องมีการเทขายออกมาในช่วงที่จะต่อจากนี้ไปเนี่ยฮะซึ่งทำให้อาจจะมีปัญหาได้นะฮะเยเลนก็ไปเจรจากับทางสหรัฐกับจีนแล้วว่าจะไม่ให้ขายนะฮะหรือว่าจะอาจจะช่วยซื้ออะไรประมาณนั้นแต่สิ่งสำคัญตอนนี้คือโจไบเดนต้องการอย่างเดียวก็คือว่าจะต้องมีการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันต่อไปเพื่อจะให้เศรษฐกิจสหรัฐไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีกำลังขับเคลื่อนของโลกประมาณ 30% นะฮะส่วนสหรัฐมีกำลังขับเคลื่อนประมาณ 15% ตามตัวเลขที่ได้ทราบมาซึ่งจะเห็นได้ว่าโจไบเดนเพิ่งพูดเมื่อล่าสุดเมื่อ2วันก่อนเนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจจีนแย่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐแย่ไปด้วยอันนี้เขาพูดชัดเจนนะฮะมันเป็นเหมือนกับหมายว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการแสดงออกว่าถ้าจีนแย่สหรัฐก็แย่นะฮะฉะนั้นขอให้จีนเนี่ยพยายามจะปรับตัวอะไร ต่างๆนานาให้เศรษฐกิจไม่แย่และให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของการค้าซึ่งลบไป 25% เนี่ยมันดีขึ้นซึ่งหลักการตรงนี้ง่ายๆคือตอนนี้โจไบเดนเองก็พยายามจะต่อต้าน anti ไปในตัวหมายว่าสงคราม trade war ก็คือ1 ชิปไม่ขายอุปกรณ์อะไรไม่ขายพวกไฮเทคเนี่ยทำให้จีนสหรัฐเนี่ยมีปัญหาการค้านะฮะแต่ในทางกลับกันเขาก็พยายามที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ให้ค้าขายกันให้ดีขึ้นโดยเฉพาะสิ่งที่สหรัฐอยากจะขายให้จีนนะฮะมันก็เลยเป็นเรื่องของปัญหาระยะยาวที่ตบจูบตบจูบไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยคงไม่มีปัญหามากนักในเรื่องความสัมพันธ์การค้าในช่วงนี้นะครับในช่วงปีกว่าๆที่จะไปถึงก่อนเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยโจไบเดนจะไม่เสี่ยงทำสงครามการค้ากับจีนให้มากกว่านี้มีแต่ลดทอนความแรงลงไปเรื่อยๆจนถึงวันเลือกตั้งแล้วหลังจากเลือกตั้งแล้วประธานาธิบดีเป็นใครก็มาว่ากันใหม่นะคิดว่าไม่น่ามีมากกว่านี้แล้วครับ
มองเห็นศักยภาพข้อไหนของจีนที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่ทำให้เขาสามารถเติบโตต่อไปในระยะยาวได้ หรือว่าเห็นอุตสาหกรรมไหนบ้างที่น่าสนใจในฝั่งของจีนบ้างไหมคะ
ผมอยากบอกว่าอวกาศเป็นโอกาสนะฮะที่สูงสุดของจีนนะฮะในเรื่องของอวกาศแล้วก็ในเรื่องของควอนตัมนะฮะในเรื่องของ AI ในเรื่องของ robotic พวกนี้จะพูดว่าจีนนำก็ไม่ได้จะพูดว่าจีนตามก็ไม่ได้ครับบางเรื่องบางราวเราไม่รู้หรอกครับข้างในก็เกิดอะไรขึ้นนะฮะฉะนั้นสงครามเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่ว่าจีนไม่ใช่ว่าสหรัฐจะนำเสมอไปทุกเรื่องนะฮะบางเรื่องสหรัฐนำบางเรื่องสหรัฐก็ตามนะฮะฉะนั้นเราก็มองว่าจีนมีโอกาสชนะสูงในเรื่องของเทคโนโลยีเพราะอะไรเพราะเราต้องเข้าใจนะว่าจีนมีวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์มากที่สุดในโลกนะครับกำลังคนตรงเนี้ยมันได้เปรียบสหรัฐประมาณ4เท่ากำลังคนเขามากกว่า4เท่าและคนนะฮะมันไม่ได้รบกันด้วยมือด้วยเท้านะรบด้วยสมองสมองทุนเรามันเท่ากันนะครับฉะนั้นกำลังมากกว่า4เท่าครับในเรื่องของสมองเนี่ยคิดว่าจะชนะไหมล่ะครับฉะนั้นอเมริกามีอย่างเดียวที่เก่งกว่าจีนก็คือการเงินดอลลาร์ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือทุบดอลลาร์อย่างเดียวครับจีนก็คือทำยังไงจะทุบดอลลาร์ให้ดอลลาร์ลงแล้วก็เอาชนะในเรื่องของ tech war ก็คือเรื่องของ AI กับเรื่องของควอนตัมแล้วก็เรื่องของ 6G นะฮะตอนนี้จีนชนะไปแล้ว 5G ชนะไปเยอะมากเลยนะครับเรื่องดาวเทียมก็เหมือนกันดาวเทียมจีนก็ต้องเอาชนะอีลอนมัสก์ Starlink ให้ได้นะฮะซึ่งในไปโตของจีนเนี่ยในอนาคตใน3ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าชนะอีลอนมัสก์แน่เพราะเขายิงกันทุกวันครับไอ้จรวดเนี่ยฉะนั้นจรวดเขามีกำลังผลิตจรวดตอนนี้มี30ลำต่อปีนะครับเขาจะเพิ่มเป็น150ลำนะครับฉะนั้นกำลังผลิตจรวดเขาจะสามารถยิงดาวเทียมได้ 20,000 ดวงนะครับตอนนี้อีลอนมัสก์ก็พยายามจะแข่งเรื่องอวกาศฉะนั้นอวกาศเป็นจุดชี้ขาดเหมือนกันนะฮะในการที่จะชนะแพ้กันในเรื่องของเทคโนโลยีเพราะผมว่าถ้าอเมริกาแข่งเทคโนโลยีไม่ได้แล้วก็แพ้เรื่องดอลลาร์อเมริกาแพ้หมดแน่นอนครับ2อย่างนี้เป็น2อย่างนี้กำลังแข่งกันอยู่ประมาณนี้
ไหนๆพูดเรื่องดอลลาร์มา de-dollarization นะคะ ยังไงดีคะ
ตอนนี้แน่นอนครับกลุ่มบิดเป็นหัวหอกใหญ่นะครับที่พี่พูดถึงว่าตอนนี้มีกลุ่มที่เรียกว่า
เห็นไหมคะ
SCO แล้วก็กลุ่มบิดแล้วก็นี้จะมีเพิ่มมาเป็นกลุ่ม E7 นะฮะซึ่งอาจจะเพิ่มสู้ไปสู้กับกลุ่มของ G7 พวกนี้ก็จะเป็นหัวหอกสำคัญในการที่จะสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาเพื่อจะสร้างเงินตราใหม่ครับซึ่งเงินตราใหม่ตอนนี้เงินบิดนี่เขามีโครงการว่าจะประชุมกันเดือนกันยายนที่แอฟริกาใต้เนี่ยก็มีรูปแบบออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะใช้วิธีก็คือว่าใช้วิธีไฮบริดก็หมายความว่าอาจจะใช้หลายๆรูปแบบเข้ามาเช่นใช้ทองคำหนุนใช้ digital money CBDC นะฮะหรือแม้กระทั่งใช้เงิน การแลกเปลี่ยนทวิภาคีอะไรพวกนี้ซึ่งมันมีวิธีการอีกหลายประการนะที่กลุ่มบิดจะต้องเอามาใช้คราวนี้เขาตั้งองค์กรมาแล้วนะครับองค์กรที่เหมือนกับ IMF องค์กรที่เหมือนกับ World Bank นะฮะ Bid Bank อะไรประมาณนี้ก็มีองค์กรพวกนี้จะมาทำงานเกี่ยวกับการทำ de-dollarization ให้ได้ทำให้ดอลลาร์มันอ่อนลงในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศก็คิดว่าบิดจะเห็นอะไรข่าวใหญ่ๆเร็วๆนี้ครับในการที่จะทุบดอลลาร์ให้ลงนะฮะเป็นนโยบายอยู่แล้วครับ
คุณธานีมีความคิดเห็นกับกลุ่มยานยนต์หรือเป็นเฉพาะลงมา scope เป็น EV ทางฝั่งของจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วผมมีความรู้เรื่อง EV พอสมควรเพราะว่าได้ศึกษามาแล้วก็ได้อยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ด้วยประเด็นก็คือว่า EV เนี่ยมันหัวใจมันอยู่ที่แบตเตอรี่นะฮะอย่างนั้นแบตเตอรี่จริงๆแล้วเนี่ยของประเทศจีนเองแล้ว CATL นะฮะเบอร์หนึ่งนะฮะดังนั้นเราก็ว่าไล่กันไปเรื่อยๆมีตั้ง10กว่าบริษัทในประเทศจีนตอนนี้ supply chain ของโลกเนี่ยมันประมาณ 60% เนี่ยมันมาจากจีนนะฮะแบตเตอรี่แล้วก็จะประกอบไปด้วยเกาหลีญี่ปุ่นนะฮะซึ่งประเทศพวกนี้ก็เป็นประเทศอยู่ในฝั่งของอเมริกาคราวนี้เราก็มามองว่าถ้าธุรกิจ EV จะดีนี่ดีได้ก็ขึ้นอยู่กับเรียกว่า supply ของแบตเตอรี่เป็นหลักคราวนี้แบตเตอรี่มันก็มีปัญหาของมันก็คือว่าราคานะตอนนี้อยู่ที่250ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์นะฮะซึ่งการพัฒนาตัวนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถทำให้มันถูกลงได้ไหมนะฮะซึ่งตอนนี้ประเด็นมันก็คือว่าก็จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาเช่นโซเดียมหรือแม้กระทั่งตอนนี้ของสจลทางลาดกระบังก็ยังผลิตกราฟีนออกมาซึ่งอาจจะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ๆของโลกนะฮะในการที่จะผลิตให้ได้ต่ำลงราคาต่ำลงซึ่งอย่างนี้ตอนนี้โซเดียมยังประมาณสัก180ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์แต่ว่าคุณภาพมันนั้นไม่ได้ตามลิเธียมมันก็อาจจะมีปัญหาได้ว่าอาจจะต้องพัฒนาต่อไปนี่เรามาดูความสัมพันธ์ของซัพพลายเออร์ของจีนเนี่ยอย่างเทสลานี่เองซัพพลายเออร์ 40% ก็มาจากจีนนะฮะฉะนั้นจุดหมายก็คือว่าทำยังไงให้เทสลาพึ่งตัวเองได้ในเรื่องแบตเตอรี่ซึ่ง เทสลาเองก็ตั้งโรงงานที่เม็กซิโกแล้วนะฮะที่จะผลิตแบตเตอรี่ของตัวเองโดยใช้ material ทางอเมริกาใต้ขึ้นมาแล้วก็ผลิตแบตเตอรี่ยี่ห้อเทสลาออกมาซึ่งอนาคตก็คงจะเลือกลดพึ่งพิงจีนน้อยลงซึ่งเราก็มองในแง่ของความแข่งขันเนี่ยตอนนี้การต่อต้าน EV จีนก็เริ่มมากขึ้นเรามองภาพที่ว่าอย่ามองสวยหรูมากนักฮะ EV ในอนาคตมันจะมีการแข่งขันเลือดสาดกันขึ้นมาก็คือว่าเทสลาจะต้องลงราคามาเพราะว่าเทสลาต้องการ Market Share ถึง 20% นะครับของโลกนะครับไม่ใช่ของแค่เพราะรถไฟฟ้านะครับเป้าหมายก็คือ 10-20 ล้านคันนะครับต่อปีนะครับฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าโตโยต้ายังผลิตแค่ได้แค่10ล้านคันแต่เทสลาจะว่าตัวเองจะผลิตรถ20ล้านคันต่อปีเนี่ยผมก็มันก็อีลอนมัสก์ก็คิดอะไรแปลกๆแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันล้อกับแผนนี่ครับเขาจะตั้งโรงงานตามประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียบราซิลหรือแม้กระทั่งอินเดียเองก็ตามเนี่ยก็จะมีการลงทุนของเทสลาในอนาคตนะฮะซึ่งตอนนี้ที่ผลิตในจีนได้เนี่ยก็ Gigafactory ของเขาก็คือประมาณ2,500,000 คันต่อปีนะเต็มกำลังผลิตนะครับแล้วก็อย่างอินเดียก็จะมี2ล้านเม็กซิโกก็มี2ล้านอินโดนีเซียก็มี2ล้านอะไรประมาณเนี่ยรวมๆกันทั่วโลกก็จะมี20ล้านที่เขาวางโครงการไว้ซึ่งแบตเตอรี่เองเขาก็ผลิตเองเพื่อ support โรงงานของเขาแหละนะฮะประมาณ แล้วแต่เขาจะลงทุนนะครับแต่ว่าที่ลงทุนไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะครอบคลุมประมาณ 50% ของ production ของเขานะฮะที่เหลือเขาอาจจะซื้อจากซัพพลายเออร์อื่นๆเราเลยก็เลยมองว่าแบตเตอรี่เองเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนา EV ซึ่งรัฐบาลจีนเองก็ส่งเสริมการผลิตแบตเตอรี่ในประเทศจีนค่อนข้างมากล่าสุดนี้ผมไปบริษัทที่เรียกว่า EVE นะฮะบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่อยู่ที่เมืองฮุยโจวเมือง มณฑลกวางตุ้งนะครับเขาก็เป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับในการผลิต แบตเตอรี่นะฮะเขาก็มีโรงงานทั้งหมด 11 โรงทั่วประเทศจีนเลยนะครับผลิตแบตเตอรี่ป้อนโรงงานต่างๆในประเทศจีนแล้วก็ส่งออกด้วยเขาก็คุยกับผมว่าเขาในมองในแง่ของการ research เขาเนี่ยเขายังบอกว่าแบตเตอรี่จีนเนี่ยคุณต้องดูเป็นวันๆเนาะมันเปลี่ยนทุกวันฉะนั้นการที่จะสั่งแบตเตอรี่หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวังว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วฉะนั้นจะซื้อจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องวางแผนระยะยาวด้วยว่ามันจะมีต้นทุนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะต้นทุนมันจะต่ำลงต่ำลงนะฮะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าแบตเตอรี่เองเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการที่ทำให้ EV เนี่ยไปได้ไม่ได้นะฮะซึ่งเราก็อาจจะมองว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่นิ่งเลยครับฉะนั้นความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงตอนนี้ในประเทศจีนเองเนี่ยผลิต รถยนต์ส่งออกนะประมาณ4ล้านคันปีนี้คาดว่าจะประมาณ4ล้านคันกำลังผลิตเขาประมาณสัก26ล้านคันนะทั่วประเทศแต่ส่งออก4ล้านคันเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วในการส่งออกเขาก็ส่งไปยุโรปนะฮะส่งไป ประเทศไทยอย่างเงี้ยส่งไปอินเดียอาเซียนอะไรพวกเนี้ยก็ส่งไปเยอะแต่ว่าสิ่งสำคัญตอนนี้คือเทคโนโลยีจีนล้ำหน้าจริงฮะแต่ว่าในการทำในการแข่งขันจริงๆแล้วนี่มันมีการกีดกันการค้าเยอะเนาะอย่างยุโรปนี่ก็เริ่มจะกีดกันละไม่ให้จีนเข้าหรือแม้กระทั่งการที่จีนเนี่ยมีเขาเรียกว่าการแข่งขันที่สูงเกินไปเนี่ยหมายว่าเขาเก่งเกินไปเนี่ยคนจะเริ่มกีดกันไม่ให้เขาเข้าละอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่จีนอาจจะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่าจะทำยังไงให้เขาพัฒนาตัวเองให้แข่งขันได้ในตลาดยุโรปหรือว่าตลาดอเมริกานี่ไม่ต้องพูดถึงก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วสู้อเมริกาไม่ได้แต่ในตลาดอื่นๆก็คิดว่าจีนคงขยายตัวต่อไปนะครับส่วนแบ่งการตลาดจีนตอนนี้สูงสุดในโลกแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
EV ก็คิดว่าถ้าเราจะลงทุน EV ในประเทศจีนเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะน่าสนใจนะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีเขาได้นะแล้วพึ่งตัวเองได้สูงตอนนี้แร่ธาตุต่างๆในจีนเองก็เป็นแร่ธาตุที่เขาผลิตเองแร่หายากแร่ rare earth หรือแม้กระทั่งไอ้ลิเธียมโคบอลต์อะไรเขาก็มีฉะนั้นเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง supply ไม่เหมือนสหรัฐสหรัฐเนี่ยมีปัญหาเรื่อง supply เพราะเขาไม่มีของในประเทศเขาเลยพวกแบคทีเรียนนะครับ
เอ๊ะแสดงว่าถ้าเกิดเราดูทางฝั่งของจีนแล้วเนี่ยอุตสาหกรรม EV ยังดูมีความน่าสนใจได้อยู่ถูกไหมคะ
น่าสนใจมากครับไม่ใช่ได้อยู่ครับน่าสนใจมากเพราะเขาเป็นอันดับหนึ่งโลกนะครับอย่าลืมทุกอย่างในเรื่อง
อา
EV เขาเก่งที่สุดนะครับ
มีประเด็นไหนที่เป็นความเสี่ยงหรือควรที่จะต้องรู้ไว้ก่อนไหมคะจะได้เตรียมตัวเตรียมใจก่อนไปลงทุน
จริงๆแล้วแบรนด์ EV ในจีนมันมีทั้ง50กว่าแบรนด์เนาะ แล้วก็ที่ยกมาเนี่ยมันเป็นแบรนด์เล็กๆ BYD เนี่ยมันก็มีประวัติเนาะก็ทำรถ เลียนแบบมาเยอะนะฮะจริงๆเขาไม่ได้เก่งเรื่อง ICE เลยนะครับ เขาเก่งเรื่องแบตเตอรี่นะฮะเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรเขาไม่เก่งเลยครับพอดีเขาบังเอิญเขาเก่งเรื่องแบตเตอรี่เขาก็เลยโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของจีนนะฮะจริงๆแล้วบริษัทที่เป็นเบอร์หนึ่งของจีนจริงๆก็คือ SAIC Motor นะฮะ SAIC Motor ก็อยู่กับ Volkswagen
อื ม
ก็ทำ EV มาเพิ่งทำมาไม่กี่ปีเหมือนกันนะฮะก็เพิ่งเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะฉะนั้นทุกอย่างมันเพิ่งเปลี่ยนมาทั้งนั้นเลยอ่ะอย่าง Li Motor อย่าง NIO เองหรืออย่าง XPeng เองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่เรียกว่าบริษัท tech company นะฮะซึ่ง 3 คนที่เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็แยกวงนะฮะแยกวงออกมาขายกิจการเรื่องเกี่ยวกับ IT แล้วก็แยกวงมาตั้งบริษัทของตัวเองเป็นเรื่องของคือเขาทั้ง 3 บริษัทก็ไม่ได้ผลิตรถเองเลยนะดีไซน์อย่างเดียว แล้วก็จ้างบริษัทจีนผลิตนะฮะบริษัทเรียกว่าบริษัทผลิตรถยนต์เก่าใน ICE นี่แหละผลิตออกมาตามดีไซน์ของเขาต้องการนะฮะแล้วมีบริษัทอย่างนี้อีกมากมายหัวเว่ยเสี่ยวมี่นะฮะอาลีบาบานะฮะก็เหมือนกันหมดครับ มีรถของตัวเองหมดครับ ทุกบริษัทมีรถของตัวเองหมดครับ ฉะนั้นเราก็มองว่าตลาด EV จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะผันผวนนะฮะ แล้วก็อนาคตก็อาจจะมีแบรนด์ใหม่ๆขึ้นมา ผมเข้าไปดูเมื่อเดือนที่แล้วไปที่เซินเจิ้นมาก็ไปดูรถมอเตอร์โชว์มาก็เห็นแบรนด์ใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต 10 กว่าแบรนด์เลยนะครับ คือเป็นแบรนด์ใหม่นะครับที่ไม่เคยมามีมาก่อน แล้วก็ผลิต EV ขึ้นมา ฉะนั้นถ้าเราไปดูในตลาดจีนเราจะเห็นความหลากหลายมากนะฮะ แต่ที่เราเห็นที่ชื่อที่เห็นมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือรถที่ออกต่างประเทศนะฮะ ส่วนรถในประเทศเองก็จะมีหลากหลายแบรนด์ที่เรายังไม่รู้จัก ก็เลยคิดว่าอนาคตการเติบโตของแบรนด์พวกนี้มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้เราเห็นอีกนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นยี่ห้อแปลกๆ แล้วก็ดังออกมาดัง อย่างวูหลิงอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จัก แต่ที่ประเทศจีนนี่ดังมากนะฮะ เป็นอันดับหนึ่งนะฮะในเรื่องของรถเล็กก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมองเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงในอนาคตเนี่ยยังมีอีกเยอะนะฮะเรื่อง EV ดังนั้นเราก็เลยมองว่าในธุรกิจของ EV เองเนี่ยการแข่งขันในจีนรุนแรงมาก จะมีบริษัทที่ล้มตายไปเยอะนะฮะ พูดง่ายๆว่าจีนเปิดตลาดให้แข่งขันแล้วเขาต้องการให้คนที่อ่อนแอล้มหายตายจากไปเหลือเจ้าใหญ่ๆสัก10แบรนด์ซึ่งจะ10แบรนด์ที่เราจะเหลือเนี่ยจะเป็นใครก็ต้องไปเสี่ยงเอาว่าจะลงทุนกับบริษัทไหน มันอาจจะได้ผลตอบแทนมาเป็น10 10เท่านะฮะซึ่งอย่าง BYD นี่มันก็ลงทุนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันแพงแล้วราคามันไปไกลแล้วเราไปลงทุนเราจะกำไรได้ยังไงนะฮะซึ่งมองง่ายๆว่ามันมีบริษัท tech อีกมากมายในจีนที่เป็นสตาร์ทอัพนะที่เริ่มอย่าง Evergrande อย่างเงี้ยก็ยังมีบริษัทรถยนต์เลยครับ Evergrande Auto นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ลูกผีลูกคนแล้วประเด็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่านักลงทุนน่าจะเข้าไปดูบริษัทที่มันไม่ค่อยใหญ่มากนักนะฮะอย่าง NIO เนี่ยผมก็ว่าน่าสนใจเพราะว่า NIO เป็นบริษัทที่มีความเป็นเทคโนโลยีสูงกว่าบริษัทอื่นนะโดยเฉพาะเจ้าของเขาเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าความเป็น IT สูง ก็คิดว่าบริษัทพวกนี้ต้องดูให้ลึกๆถึงเจ้าของเขาว่ามีวิสัยทัศน์อย่างไรอะไรตรงนี้แต่ NIO มีโอกาสเติบโตสูงนะครับ XPeng ก็โตสูง XPeng เพิ่งไปร่วมทุนกับ Volkswagen มาได้เงินมา500ล้านเหรียญอะไรประมาณนี้ Li Auto ก็เหมือนกัน Li Auto ผมไปดูรถเขาแล้วก็มันเป็นรถที่เน้นเฉพาะกลุ่มเลยกลุ่มเศรษฐีอ่ะกลุ่มครอบครัวเถ้าแก่ใหญ่อ่ะรถเล็กเขาไม่ทำเลยเขาทำในรถประมาณ2ล้านกว่าบาทอะไรประมาณนี้เราก็ต้องไปศึกษาตัว product เขาด้วยนะว่าแต่ละ product มันมีความแตกต่างยังไงอย่าง XPeng นี่เขาเก่งเรื่องเกี่ยวกับระบบ autopilot นะฮะเขาจะเก่งมากฉะนั้นเขามั่นใจว่าเทคโนโลยีตัวนี้เขาเหนือกว่าคนอื่นอะไรประมาณนั้นแล้ว NIO ก็จะมีแอปพลิเคชันมากมายที่ใช้กับรถซึ่งเหนือชั้นเหมือนกันนะฮะพวกนี้จะเหนือชั้นกว่าผมว่าเหนือชั้นกว่าหลายหลายบริษัทในโลกนี้ก็ค่อนข้างจะเป็น tech company ก็ต้องดูอย่างนี้ครับ
อยากจะให้ฝากถึงนักลงทุนหน่อยค่ะสำหรับใครที่อาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ทางฝั่งของการลงทุนในจีนอยู่ ช่วงนี้เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา อยากจะฝากบอกอะไรพวกเขาบ้างคะ
เหตุผลที่เศรษฐกิจจีนจะโตได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาคเอกชนในการลงทุนนะฮะที่ผ่านมารัฐบาลจีนไม่มีความเป็นรูปธรรมในการที่จะส่งเสริมอะไรเลยนะโดยเฉพาะ 2-3 ปีที่ผ่านมาปัญหาอสังหาริมทรัพย์หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับโควิดเนี่ยเป็นปัญหาที่กระหน่ำซ้ำเติมทำให้จีนแย่ลงในเมื่อช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะการแก้ปัญหา อสังหาริมทรัพย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้ยาแรงมากเกินไปทำให้มันปัญหามันไม่จบไงมันก็เลยเป็นปัญหาต่อเนื่องถึงบัดนี้นะฮะฉะนั้นถ้ามองให้ในแง่บวกของจีนเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยสถานการณ์มันจะแย่ลงไปอีกนะฮะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องมีการเรียกว่าส่งเสียงให้ดังขึ้นต้องหมายความว่าตลาดของจีนนี่มันเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็มีตลาดที่มีศักยภาพฉะนั้นการกระตุ้นเป็นสิ่งสำคัญนะฮะฉะนั้นการส่งเสียงดังจากภาคเอกชนให้ดังขึ้นให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยทำให้วงจรเศรษฐกิจมันไปได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเกิดขึ้นนะฮะไม่งั้นก็จะทำให้เศรษฐกิจมันไม่มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมานะฮะฉะนั้นกำลังบริโภคมหาศาลของจีนเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะทำให้ตลาดของชนชั้นกลางจีนเนี่ยบริโภคมากขึ้นก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ดีทำให้เศรษฐกิจจีนฟื้นกลับมาในปีหน้านะครับผมคิดว่าปีนี้คงไม่มีดีกว่านี้ละปีหน้าก็คงมีการกระตุ้นอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจจีนฟื้นตัวแน่ครับในปีหน้าครับ